แตงที่ถูกคัดออกจากแตงเปอร์เซ็นต์ที่เรียกว่าแตงปัดเนี่ยท่านผู้ชม
ปกติมันจะขายได้6 บาทต่อกิโลค่ะ
เหลือแค่บาทเดียว
ต่อกิโล
ต้นทุนไม่ต้องพูดถึงเกือบ2 ล้าน แตงโมราคาตก
ใช่ค่ะหลายจังหวัดเลย
ตั้งแต่ที่ชัยนาทเมื่อวันก่อน
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานราชบุรี
เกษตรกรเนี่ยช้ำเลยนะคะเอาที่ราชบุรีก่อนก็ได้ค่ะล่าสุดแตงโมในพื้นที่อำเภอจอมบึงเนี่ยราคาตกเหลือกิโลกรัมละ5 บาทนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันขายได้กิโลละ7 บาท8 บาทชาวบ้านเขาก็หวังว่าปีนี้มันจะเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมาได้7 บาท8 บาทปีนี้เกษตรกรก็ปลูกแตงโมกันเยอะเลยปรากฏว่าราคามันตกเหลือกิโลละ5 บาทอะค่ะ
แล้ว
ราคาตกส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งคือผู้บริโภคไม่ค่อยนิยมรับประทานด้วยเพราะว่าช่วงนี้มันมีผลไม้หลายชนิดออกมาชนกันไงคะเลยทำให้ช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยราคามันตกจนไม่คุ้มกับการลงทุนทั้งค่ายาค่าปุ๋ย
ยอมตัดขาดทุน5 บาทดีกว่าปล่อยให้คาต้น ตาย นี่
จริงๆต้องเสียตังค่าจ้างคนงานอีกนะคะ
อาทิตย์ที่ดูมันจะมีเจ้าสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่ปากท่อราชบุรีไปช่วยซื้อมาแจกชาวบ้านใช่ไหม
ใช
มีเสียง่ชาวบ้านบ้างไหม
ครั้งแรกที่เรามาลุยดงแตงโมนะ งูมันใหญ่โอ้โหดูดิ
เนี่ยลูกโตๆเลยอะค่ะ
คือปีนี้ผลไม้ดีหมดเลยอ่ะ
อืม
ดีหมดนี่หมายถึงผลผลิต แต่ราคาไม่ดี
ค่ะ
เพราะผลผลิตดีเนี่ยราคาไม่ดี อย่างมะม่วงนี่ท่านผู้ชม
ไม่ช้ำแล้วครับมันยังไงไม่ช้ำ
ส่งมอบกันฟรีๆเลยตอนนี้ ดกจริงๆย้อนกลับไปที่ชัยนาทเมื่อวันก่อนเนี่ย
นี่อาจารย์เห็นไหม
ก็มีปัญหาแตงโมราคาตกขายไม่ออกเป็นร้อยตันทีเดียว เกษตรกรอย่างคุณหนูนาเนี่ยทำ75 ไร่ ตัดแตงหมดแล้วแต่ขายไม่ได้ต้อง เอามานั่งขายเป็นค่าขนมค่าชุดนักเรียนลูกเพราะใกล้จะเปิดเทอม แตงที่ถูกคัดออกจากแตงเปอร์เซ็นต์ที่เรียกว่าแตงปัดเนี่ยท่านผู้ชม
ปกติมันจะขายได้6 บาทต่อกิโลค่ะ
เหลือแค่บาทเดียว
ต่อกิโล
ต้นทุนไม่ต้องพูดถึงเกือบ2 ล้าน ค่าใช้จ่ายเก็บเกี่ยวค่าเลี้ยงคนงาน โอ้ขาดทุนยับ พ่อค้าก็ไม่รับซื้อแตงปัดที่ว่านี้เนี่ยท่านผู้ชม
คือความต้องการของตลาดมันลดลงด้วยอะค่ะ
คือแตงเปอร์เซ็นต์ดีก็ยังมีปัญหาราคาตกไอ้แตงปัดก็ไม่ต้องพูดถึง นี่คือสถานการณ์ที่กระทบกระเทือนกับเกษตรกร อย่างที่บอกไปเนี่ยท่านผู้ชม กินแตงโม